สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่จะพาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่ล็อต3กันเนาะแฮร์รี่คะ ไปเก็บสตรอเบอรี่ล็อต3กับมาม่าไหมลูก
Show my new plane.
หืมไหน
Look.
อะไร Yeah.
Can you look?
Yeah.
Come, come, come.
ครับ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 อ่ะ ไหนตรงไหน
Mommy, look. Look over there.
โอ้ดาดาเสื้อ
Mommy, put camera over there.
Yeah, point over there. ว้าว ว้าว โอเค เดี๋ยวมามีเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปอาบน้ำกัน โอ้ย เมื่อเช้าก็ถ่ายคลิปไปแป๊บหนึ่งว่าจะเก็บสตรอเบอรี่ตอนเช้าก่อนไปทำงาน แต่พอดีว่าไม่ทันเนาะทุกคน หน้าคุณแม่แบบหน้าแบบ <laughs> คือหลังเลิกงานเนาะเพิ่งทานข้าวเสร็จเนาะทุกคนนะคะ ทุ่มกว่าจะ2 ทุ่มแล้วนะคะ เนี่ยฟุตบอลก็จะมาเนาะอีก10 นาที2 ทุ่มเนาะฟุตบอลอังกฤษเล่นกับคุณแม่ไม่แน่ใจประเทศอะไรนะคะ แต่ว่านะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เออกล้องเบลอเนาะกล้องเบลอนะคะ ล็อต3แล้วเนี่ย เรียกแฮร์รี่เขามาเก็บเขาก็ไม่มา มาเก็บสตรอเบอรี่กับมามาไหมลูก แฮร์รี่ แฮร์รี่ มาเก็บสตรอเบอรี่กับมามาไหมคะ วันก่อน
Take a breath.
เก็บไปแบ่งไปให้ที่ทำงานชิมคนละลูกนะวันก่อน
It's too fast. We're going down.
Too fast อืม อืม เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยวันเนี้ยคือจริง ๆ คุณแม่จะเก็บไว้ก็ได้แต่ว่า จะเก็บวันหลังก็ได้แต่ว่ากลัวมันจะเสียเนาะเพราะว่าฝนมันตกอะเนาะ2-3 วันเนี่ย หืมแฮร์รี่ วันนี้สตรอเบอรี่เราเยอะเลยนะคะลูก
Strawberry.
Yeah.
Yeah.
สตรอเบอรี่เราเยอะเลย เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
Mummy,
Yes.
you know when the propeller picks up enough speed, it will fly?
ครับ คุณแม่จะบอกว่าตรงนี้ เยอะ อันนี้ลูกใหญ่มากจ้ะ อันนี้บิ๊กบิ๊กเลยจ้า สามลูกนี้ แบบว่า โอ้ เนี่ย สามลูกนี้แบบ ทุกคนดู ใหญ่มากนะคะ เออ โอ้ยเงียบหน่อยค่ะลูก เบาๆ เบาๆหน่อยครับลูก อือหือ เก็บสนุกมากเลยจ้า โอ้ย อันนี้เน่า เสียดาย เน่า
That's what you get. That's what you get.
เต็มนี้เลยจ้า
If you want to see my face, right? The spider's gonna.
ไปลูกปะ ดูนะคะ
Where is
เต็มถ้วยเลยทุกคนดู แดงแข่งกับเสื้อคุณแม่เลยจ้า เออ ลูกใหญ่อยู่ข้างล่าง เข้าบ้านกันค่ะ